สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำขนมเทียนแก้วสาคูค่ะ เราจะทำใส่กระทงนี้ค่ะ ใครมีถ้วยก็ใส่ถ้วยนี้ก็ได้ การที่เราใส่กระทงเย็บให้ดูหนึ่งใบค่ะ
เดี๋ยว
เราตัดตามพิมพ์ที่เราต้องการเล็กใหญ่ได้เลยวิธีการเย็บกระทงจะเป็นลายแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่ ใบตอง
เราจะสลับลายนะเพื่อน นะคะ ให้เขาขวางลายแบบนี้เพื่อที่จะได้ไม่แตก เย็บให้ดูหนึ่งใบนะคะ พอเย็บด้านนี้แล้วก็มาตรงข้ามนะเพื่อนนะคะ แล้วก็ถึงมาอีกด้านหนึ่ง นะคะ เราเป็นกระทงกลม เย็บสี่มุมนะเพื่อน ก็จะได้แบบนี้ วันนี้วัตถุดิบหลักของเราก็คือ สาคูค่ะนะคะ แล้วก็ไส้ ไส้นี้เป็นไส้หวานที่เหลือจาก ที่เราทำขนมเทียนแก้วใบเตยนะคะ อันดับแรกต้องมาเตรียมตัวสาคู
เลย
เราจะใช้สาคูประมาณร้อยกรัมนะคะ ร้อยกรัม นะคะ เราจะล้างนะคะ ไปล้างก่อนหนึ่งน้ำนะคะ แล้วล้างมาแบบนี้แล้วนะ แล้วก็มาเติมน้ำเพื่อนแช่ไว้นะคะ แช่ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ เพราะว่าเขาจะอืดเร็วค่ะ นะคะ ในระหว่างที่รอสาคูนะคะ เราก็จะมาปั้นไส้สาคูกันค่ะ ขนมเทียนแก้วเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยนะเพื่อน เขาจะใช้ตัวบางๆค่ะ ไส้เยอะๆนะ พูดง่ายๆทานไส้นะคะ ทำจากสาคูจะง่ายกว่าทำจากแป้งมันนะเพื่อนเพื่อนดูขนมเทียนแก้ว ใบเตยของเราแล้วเนี่ยนะคะ ที่เป็นไส้เดียวกันนี่แหละค่ะ นะคะ จะเห็นว่าอันนั้นจะยุ่งยากนะคะ อันนี้จะง่าย ถ้าเพื่อนไม่มีใบตองนะคะ ใช้ถ้วยก็ได้ เพื่อนคะ ก่อนที่เราจะ นำขนมใส่กระทงนะคะ เราจะต้อง ทาน้ำมันพืชนิดนึง เอามาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนนะคะ ทาเขาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเวลาขนมสุกมาแล้วจะไม่ติด ทาทุกใบนะเพื่อนนะ ก็เหมือนที่เราทำขนมเข่งนะคะ พอเราทำครบทุกใบแล้วนะคะ แม้แต่ถ้วยเราก็ทานะ อันนี้จะทำใส่ถ้วยให้เพื่อนดู เผื่อเพื่อนไม่มีใบตองไม่มีอะไรเลยนะคะ ใช้ถ้วยน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ นะคะทำ สาคูนี้ก็ไม่จำเป็นเป็นลงสาคูต้นนะคะ เป็นแป้งสาคูอะไรก็ได้ จากแป้งมันก็ได้ค่ะ นะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนมาดูนะคะ อันดับแรกเราก็จะเอาสาคูที่เราแช่น้ำไว้นะเพื่อนดูนะคะ เขาใช้ได้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนนะคะเพื่อนนะคะ เอาสาคูลงแบบนี้ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วทั่วกระทงนะคะ แล้วก็นำเอาไส้ใส่ เอาไส้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เพื่อนทำจนเสร็จนะคะ แล้วเราก็ไปใส่ลังถึก แม้แต่ใส่ถ้วยนะคะ เพื่อนจะใส่ถ้วยแบบนี้แล้วนะคะ ไส้ที่เราปั้นไว้นะคะ นะคะ เอามาใส่เลย พอเราทำได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะไปนึ่งนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีหลังจากน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะเพื่อนนะเดี๋ยวน้ำเดือด สิบห้า นาทีแล้วมาดูนะคะ สุกแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะเพื่อน เพื่อนดูนะคะ ขนม สุกแล้วนะคะ หลัง สิบห้า นาทีเพื่อน นะคะ สวยไหมคะ จะเห็นว่า แป้งนะคะ จะบางๆนะคะ แต่ตอนนี้ยังแกะไม่ได้นะคะ ร้อนค่ะ ให้เพื่อนดูก่อนนะคะ เพื่อนดูนะคะ น่าทานนะเพื่อน สีที่เป็นธรรมชาติค่ะ เป็นสีสาคูต้นนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวเย็นลง เพื่อนคะ ตอนนี้เขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้เพื่อนดูนะคะ ว่าออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะคะ เราจะลองแกะเป็นถ้วยอะไรนี่ก่อนนะเพื่อนนะ ใช้ช้อนเลยค่ะ นะคะ ออกมาแบบนี้ค่ะเพื่อนสำหรับเป็นกระทงนะคะ กระทงเนี่ยเราทาน้ำมันไว้นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนนะคะ เพื่อนดูใกล้ๆนะคะ เหมือนกับที่เราห่อเลยค่ะ เพียงแต่เราใช้กระทงนะคะ ก็ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ใช้ถ้วยตะไลหลังจากชมขนมเทียนสาคูของเรา ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับขนมโบราณโบราณประยุกต์ของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ